หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือ ตอน Find Forget มฤตยูนำวิถี ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่สิบ นักรบรับจ้างผู้มีประสบการณ์สูงในสงครามลาวอาวุธนานาชนิดทั้งของฝ่ายตัวเองฝ่ายตรงข้ามเคยสัมผัสเคยเรียนรู้เคยฟังคำล่ำลือมาอย่างโชคโชนจนสามารถตัดสินชี้ขาดได้เป็นประการเดียวกันเหมือนกันหมดก็คืออาวุธดีคนต้องดีผลจึงจะดีหาไม่คงไม่เกิดคำคมชวนคิดที่ว่าคนป่ายิงปืนคนเมืองยิงหน้าหมายเป็นแน่หรือแม้กระทั่งอเมริกันชอบรบแบบขี่ช้างจับตั๊กแตนก็ไม่ผิดการที่ฝ่ายอเมริกันโดยเฉพาะตัวเสนาธิการใหญ่เองยินดียกให้นักรบรับจ้างคือผู้สันทัดกรณีในการทำสงครามหรือวิเคราะห์ความเป็นไปได้อย่างไม่ขัดเขินนั้นนับเป็นจุดอ่อนอย่างยิ่งจ่าดาวเหนืออ่านความรู้สึกนี้ออกจึงถือโอกาสกระทุ้งให้นำอาวุธชนิดใหม่ออกมาใช้ให้จงได้การจะสำเร็จผลดังเจตนาหรือไม่ไม่ใช่ประเด็นหลักแต่ความอยากประจักษ์แจ้งในอิทธิอานุภาพของมันต่างหากคือความปรารถนาหลักนักรบรับจ้างตระหนักว่าตนเองยังต้องยึดอาชีพนี้เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิตและอีกทางเพื่อป้องกันผืนแผ่นดินไทยไปอีกนานจึงจำเป็นอย่างยิ่งยวดที่ต้องรู้จักกับมันยิ่งกลศึกนับวันจะเข้มข้นขึ้นเวียดนามเหนือโหมอาวุธหลักอาวุธหนักเข้าสู่ขบวนการทำสงครามไม่เว้นแต่ละวันยิ่งต้องตระเตรียมอาวุธเพื่อทำการต้านยันให้มากเข้าไหวนั่นคือการรู้จักกับอาวุธชนิดใหม่ๆนับเป็นความจำเป็นและสำคัญอย่างยิ่ง พันเอกนอร์แมนยิ้มแก้มปริเมื่อผู้มีประสบการณ์สูงอย่างจ่าดาวเหนือยืนยันแน่นอนว่าอาวุธทดลองรุ่นใหม่ต้องใช้ได้ผลแน่เช่นนี้จึงพลอยเกิดความมั่นใจขึ้นด้วยและตัดสินใจเด็ดขาดอนุมัติด้วยตัวเองทันที โอเคนอสตาผมเชื่อคุณแล้วก็มั่นใจว่าคุณคงคิดไม่ผิดผมตัดสินใจเด็ดขาดไม่ต้องรอคำอนุมัติจากซานฮวนผมอนุมัติเองเลยแล้วใครจะรับผิดชอบล่ะครับ Colonel หรือผมผมสินอสตาเมื่อทุกอย่างออกจากปากผมผมต้องรับผิดชอบเฮ้เดี๋ยวคุณทดสอบสำนวนพูดของผมหรือเปล่าเนี่ย พันเอกนอร์แมนเคยโดนโรคนอสตารุมเล่นงานจนตั้งตัวไม่ติดมาหลายครั้งชักหนาวหนาวหวั่นว่าตัวเองหลงเพลินพูดผิดใช้คำถามคำตอบแบบตื้นๆเหมือนคนไม่ประสีประสา วันนาซึ่งกลับจากใช้โทรศัพท์สั่งงานหัวเราะชอบใจพร้อมกับเหลียวมองสบตาชายคนรักในขณะที่จ่าดาวเหนือทำหน้าตาย ไม่หรอกครับ Colonel ทุกอย่างเราต้องพูดกันให้รู้เรื่องซะก่อนผมเองไม่รู้จักอาวุธชนิดนี้สักเท่าไหร่กลัวบริษัทที่สร้างโฆษณาสินค้าตัวเองจนเกินความจริงสุดท้ายผลเสียตกมาอยู่กับ Colonel เมื่อ Colonel ปรึกษาผมผมก็ต้องพยายามให้ข้อมูลที่ถูกต้องใช่ไหมครับโอเคงั้นก็ค่อยสบายใจขึ้นหน่อยผมขอถือโอกาสให้สัญญากับพวกเราทุกคนในที่นี้เลยว่าต่อไปเนี้ยจะไม่มีการอ่อนข้อให้กับเวียดนามเหนือหรือคอมมิวนิสต์ไหนๆต่อไปเราจะใช้อาวุธทุกอย่างกำลังรบทุกคนการปฏิบัติทุกรูปแบบทำลายล้างมันลงให้ได้เราก็ไม่สนใจด้วยว่าซานฮวนจะอนุมัติหรือไม่ ถ้าสิ่งนั้นผิดหลักมนุษยธรรมหรือขัดต่อกฎเจนีวาล่ะครับไม่สนใจอีกเช่นกันเมื่อคอมมิวนิสต์ทำได้เราก็ต้องทำได้มันทำกับเราเราต้องทำกับมันบ้างเป็นการแก้เผ็ดก็อย่างที่คุณพูดนั่นแหละเข็มย่อก็ต้องเอาเข็มบ่งใช่ไหมนอสตาไม่ใช่ครับ Colonel เกลือจิ้มเกลือพริกจิ้มพริกต่างหากโอเคก็เหมือนกันนั่นแหละสรุปแล้วก็คือคอมมิวนิสต์ทำกับเราอย่างไรเราก็ต้องทำอย่างเดียวกันตอบโต้ เสนาธิการใหญ่พูดเสียงดังฟังชัดเน้นจังหวะถ้อยคำอย่างแรงเหมือนอยากระบายความเก็บกดภายในให้ออกมาเสียบ้างการถูกฝ่ายคอมมิวนิสต์รุกหนักมาตลอดทำให้เลือดทหารที่ครุและอุอยู่ภายในเริ่มหมดความอดทนก่อนจะหันไปสั่งการพันตรีโรเจอร์อีกครั้ง เมเจอร์โรเจอร์คุณสั่งการถึงลิกเตอร์เตรียมปฏิบัติการ bomber ซ้ำอีกครั้งหลังจาก เอฟ สี่ ปฏิบัติการแล้วก่อนหรือหลังปฏิบัติการของชุดจรวดทดลองครับก่อนเล่นก่อนดีกว่าระหว่างที่ยังมีแสงสว่างอยู่นี่แหละสั่งการให้ bomber ลงทุกๆจุดไม่ว่าที่ตั้ง ที ห้าสิบสี่ หรือที่ตั้งฐานราบ vc ตั้งแต่แนวสันเขาทั้งสองฝั่งลงไปถึงพื้นราบระหว่างภูเขาสองลูกเลยใช่ไหมครับถูกต้องสั่งลิกเตอร์ทุกเครื่องให้ขึ้นปฏิบัติการทุกสามสิบวินาทีต้องมีนาปาล์มหล่นลงไปอย่างน้อยหนึ่งลูกปูพรมทุกตารางนิ้วดูซิว่าปีศาจตนไหนจะให้ความคุ้มครอง vc ได้บ้างงั้นใช้ บี ห้าสิบสอง เลยไม่ดีกว่าเหรอครับยังไม่ถึงเวลาเปิดโอกาสให้นักบินลาวเขาเล่นเกมนี้ไปก่อนต้องให้ vc รู้สึกเสียบ้างว่าแม้แต่ ที ยี่สิบแปด ก็ไม่ควรประมาทแต่ถ้าไม่ได้ผลจริงๆพรุ่งนี้เช้าผมจะสั่งสตาร์โตฟอสเฟตขึ้นเทกระจาดเองไม่มีการเลี้ยงไข้กันอีกต่อไปโอเคไหมโอเคครับ Colonel งั้นผมขออนุญาตไปสั่งการลิกเตอร์ก่อน พันเอกนอร์แมนสั่งการเสร็จหันมาทางจ่าดาวเหนืออีกครั้งเห็นใบหน้าอมยิ้มแล้วให้สงสัยสงสัย นอสตาคุณยิ้มอะไรมีอะไรในใจ คราวนี้นักรบรับจ้างเปลยออกมาเบาๆเล่นเอาหลายๆคนต้องงงไปตามๆกัน Colonel คิดจะใช้แผนทิ้ง bomb ล้างบางเหรอครับแน่นอนนอสตา bomb ล้างบางพวกคุณเตรียมรับงานใหญ่ไว้ให้ดีก็แล้วกันต่อไปเนี้ยผมจะลุยกองกำลัง vc รอบเวียงจันทร์ให้ราบเป็นหน้ากองก่อนสิ้นฤดูให้ได้ต้องเล่นมันก่อนก่อนการรุกใหญ่ของมันจะเริ่มต้นปูพรมทิ้ง bomb ล้างบางเวียดกง bomber ล้างบาง bomb ล้างบางจ่าดาวเหนือทบทวนคำพูดประโยคสั้นๆไม่กี่พยางค์อยู่ในใจความคิดครั้งแรกไม่ได้หวังถึงขนาดต้องเป็นจริงเป็นจังพูดออกไปเพียงอยากให้ฟังและสนุกเกิดความคึกคักคึกคักเล่นเท่านั้นแต่เสนาธิการใหญ่กลับถือมาเป็นอารมณ์ท่าทางขึงขังใบหน้าแววตาน้ำเสียงทุกอย่างไม่ใช่ทำเล่นวันนาถึงกับตะลึงอ้าปากค้างตั้งแต่ร่วมงานกันมายอมรับว่าไม่เคยพบเห็นอาการอย่างนี้มาก่อนมองหน้าพันเอกนอร์แมนแล้วเหลียวมองทางชายคนรักบ้างเห็นอาการเป็นตรงข้ามนักรบรับจ้างวางมาดเฉยๆใบหน้ายิ้มน้อยๆสองมือคลึงถ้วยกาแฟเปล่าหมุนไปหมุนมาแต่แววตาคล้ายมีบางอย่างซ่อนเร้นอยู่กำลังจะเอ่ยถามสักคำพอดีเสียงเสนาธิการใหญ่ดังขึ้นเสียก่อน ไฟฟ้าผมต้องการให้หน่วยงานสายฟ้าเพิ่มเติมเครื่องมือดักฟังเพื่อได้ความถี่ฝ่ายตรงข้ามมากกว่านี้พูดง่ายๆคือต้องการเร่งผลงานข่าวดักฟังมีทางทำได้ไหมได้ค่ะ Colonel เรื่องเครื่องมือผมเชื่อว่าทำได้เพราะซานฮวนคงสนับสนุนเต็มที่แต่กำลังเจ้าหน้าที่คุณจะหาจากไหน ก็ไม่เป็นไรนั่นแหละค่ะ Colonel งานสายฟ้าเมื่อได้มาเราบันทึกเทปเก็บไว้ก่อนแล้วระดมถอดรหัสภายหลังได้เชื่อว่าจำนวนคนเท่าเดิมแต่เพิ่มจำนวนชั่วโมงทำงานขึ้นผลงานก็เพิ่มขึ้นเองค่ะความมุ่งหมายของผมคือต้องการข่าวทางยุทธวิธีของข้าศึกในพื้นที่นอกจากข่าวทางยุทธศาสตร์ที่คุณทำอยู่แล้วได้ค่ะ Colonel โอเคขอบคุณไฟล์ฟาวในความร่วมมือของคุณนะ Captain เนลสันผมต้องการให้คุณเร่งผลงานข่าวประเภทสายลับให้มากขึ้นอีกหนึ่งเท่าตัวหรือมากกว่านี้ได้ครับ Colonel ถ้าเรามีงบประมาณค่าซื้อข่าวเพียงพองบประมาณไม่อั้นว่าแต่สายลับของคุณอ่ะพร้อมทำงานแบบเอาชีวิตแลกกับเงินไหมล่ะแน่นอนอยู่แล้วครับ Colonel สายลับพวกนี้บูชาเงินแทนพระเจ้าทั้งนั้นเงินมูลเหตุจูงใจในการทำงานสายลับของคนพวกนี้มีแต่เงินอย่างเดียวเหรอไม่มีใครมีมูลเหตุจูงใจจากการเกลียดชังคอมมิวนิสต์หรือด้วยอุดมการณ์รักชาติรักบ้านเมืองได้เลยหรือไงก็คงทำนองนั้นแหละครับพวกนี้สละชาติเพื่อชีพกันทั้งนั้นถ้าไม่มีการพูดเรื่องเงินก่อนแล้วก็ไม่ทำงานกันเลย ฟังฟังเนี่ยนี่มันเป็นเรื่องประเทศชาติของเขาเองแท้ๆนะทำไมเขายังเป็นอย่างนั้นครับ Colonel ผมเคยทดลองแล้วก็กล่อมจิตกล่อมใจมาสารพัดรูปแบบมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยครับถึงทำก็ทำแบบเสียไม่ได้ไม่ได้ผลไม่มีประสิทธิภาพไม่กระตือรือร้นบางครั้งมันแกล้งทำเป็นโง่บ้าเซ่อจนผมปวดกระบาลแต่ที่สำคัญก็คือมันไม่ยอมเสี่ยงอย่างเด็ดขาดด้วยนะครับแต่พอมีเงินใช่ครับ Colonel พอมีเงินงานเดินทันทีสั่งเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้นจะเอารายละเอียดมากน้อยแค่ไหนเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายได้ทุกรูปแบบโอเคงั้นเราคงแก้ปัญหานี้ด้วยตัวเราเองนี่แหละภายในระยะเวลาสั้นเหล่านี้เราแก้อะไรไม่สำเร็จหรอกเพราะฉะนั้นเพื่อผลของความสำเร็จในภารกิจเราเราก็จำเป็นต้องยอมรับเงื่อนไขเหล่านี้ยังไม่มีทางหลีกเลี่ยงหรือคุณว่าไงไฟล์ฟาวท้ายประโยคเสนาธิการใหญ่หันไปย้อนถามวันนาซึ่งเป็นคนลาวเชื้อสายเดียวกันกับบุคคลที่คู่สนทนากำลังเอ่ยถึงสาวสวยยิ้มเจื่อนๆไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าทั้งหมดที่กล่าวมานั้นไม่เป็นความจริงคิดแล้วก็น่าอายเพราะมันหมายถึงสันดานเที่ยงแท้ของคนในชาติบ่งบอกว่าแต่ละคนมองแต่ประโยชน์ส่วนตนเป็นหลักแม้ยามชาติกำลังมีภัยอย่างใหญ่หลวงเช่นนี้คนลาวเหมือนคนใจดำงอมืองอเท้ารอรับแต่ความช่วยเหลือจากผู้อื่นมิตรภาพจากมิตรประเทศกลายเป็นสิทธิอันชอบธรรมที่คนลาวต้องตักตวงเรียกร้องตั้งข้อเสนอเป็นเงื่อนไขกระทำการทุกชนิดในอันที่ต้องให้ได้มาสาวสวย CIA มองหน้าชายคนรักแทนการประสานสายตากับเสนาธิการใหญ่แล้วค่อยๆออมแอมออมแอมตอบ Somebody no good ค่ะ Colonel พันเอกนอร์แมนหัวเราะฮือๆในลำคอสำเนียงแปลงๆฟังแล้วแปลความหมายไม่ออกว่าขันในคำตอบของหญิงสาวหรือประชดตัวเองที่แส่หาเรื่องอาสากองทัพมาทำงานในประเทศที่บรรดาเสนาธิการของกองทัพต่างพากันปฏิเสธด้วยความคลั่งแค้นหรือเดียดฉันไม่ทราบพันเอกนอร์แมนถึงก็ปล่อยผรุสวาทวาจา Cheers the land that God forget จ่าดาวเหนือนั่งอยู่ข้างๆฟังเฉยเพราะเห็นด้วยกับคำสบถทุกคนมารบในลาวมักกล่าวเสมอว่าที่นี่คือดินแดนที่พระเจ้าลืมเราหวนคิดถึงตำนานประวัติศาสตร์ชาติลาวครั้งอดีตเมื่อพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชทรงสาปแช่งเอาไว้ แผ่นดินลาวเจริญรุ่งเรืองได้ชั่วช้างกระพือหู ชั่วงูแลบลิ้น ความทุกข์ยากไม่สิ้น ชั่วกับชั่วกัน เห็นทีจะเป็นจริง เพราะปัญหาสังคมจิตวิทยาของคนในชาติ ว่ามาตั้งแต่ระดับผู้นำลงไปถึงประชาชนผู้ยากไร้บนภูเขาในป่าช่างแตกต่างไปจากชาติอื่นๆในโลกอย่างที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน ลาวไม่เหมือนใครและใครก็ไม่เหมือนลาว ลาวชอบกระทำตัวอย่างลาวพันเอกนอร์แมนสะบัดหัวสองสามทีขับไล่ความคิดเลื่อยเปื่อยเรื่องราวออกไปจากสมองเหลียวมาสบตาจ่าดาวเหนือเมื่อเห็นกำลังมีบางอย่างอยากจะพูด Colonel ครับในส่วนความรับผิดชอบของ Colonel หรือของกองกำลังทหารสหรัฐอเมริกาประจำประเทศลาวผมเข้าใจแล้วก็มั่นใจว่าทำได้แต่ที่ผมไม่มั่นใจก็คือกำลังทหารลาวเองนี่แหละครับไม่รู้จะมีขีดความสามารถสนองนโยบายได้สักแค่ไหนใช่คุณคิดถูกแล้วนอสตาผมปวดหัวที่สุดก็ปัญหาตัวบุคคลนี่แหละคุณมีไอเดียเพื่อหาทางออกหรือแก้ไขบ้างไหมล่ะก็พอมีครับแต่ต้องใช้เวลาถึงหนึ่งเดือนหรืออย่างน้อยสามสัปดาห์ลองว่ามาสิเพิ่มเติมกำลังทหารเสือพรานจากประเทศไทยกับปรับปรุงกำลังทหารลาวโอเคกรณีเพิ่มกำลังทหารเสือพรานไทยผมทำได้เรามีงบประมาณเพียงพอคุณคิดว่าคุณเพิ่มอีกสักเท่าไหร่สามกองพันทหารราบหนึ่งกองพันทหารปืนใหญ่กับอีกหนึ่งกองพันลาดตระเวนกำลังทหารระดับนี้ใช้เวลาเตรียมการไม่เกินหนึ่งเดือนทุกคนสามารถเข้าสู่สนามรบได้ครับใช้เวลาน้อยกว่าหนึ่งเดือนไหวไหมก็พอไหวครับให้เขาทำการฝึกแบบเร่งรัดใช้เวลาสองสัปดาห์ทหารไทยเคยทำได้มาแล้วแล้วก็ทำการรบอย่างมีประสิทธิภาพด้วยครับโอเคผมรับหลักการของคุณในข้อนี้วันนี้เดี๋ยวผมจะติดต่อสอนทอให้เขาดำเนินการให้ส่วนเรื่องปรับปรุงกำลังทหารลาวคุณจะทำยังไงส่งพวกเขาไปฝึก Ranger ในประเทศไทยฝึก guerrilla warfare ในมาเลเซียหรือ Green Beret ทำการฝึกในประเทศลาวเองก็ได้แต่ต้องให้ได้จำนวนมากๆอย่างน้อยห้าหรือหกกองพันทหารราบจึงจะพอเพียงครับ